นี่ครับ งัวผู้ใดครับนี่ เบิ่งครับนี่ มันมีเสือกอยู่ เอาเสือกผูกไว้ก่อน ล็อกไว้เลย ไปไว้หม่องใดวะบัดนี้ นี่ครับ งัวไผนี่ พ่อไปไหน เฮ้ย ต้นทุเรียน โอ้ เบิ่งงัวไผครับนี่ เบิ่งเอาเด้อนี่ เบิ่งนี่ มาลุยสวนมันแล้วครับ ต้นทุลงทุเรียน เฮ้ย เบิ่งนี่ เป็นฝูงเลยครับนี่ โอ้ เลี้ยงงัวบ่ดูแลจั่งซี้ แย่อยู่นี่